สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุจิตรามักอาน กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองเลขที่ห้าค่ะ เรื่องที่ฉันภูมิใจในสิ่งที่รัชกาลที่ห้าทำคือการเลิกทาส เหตุผลที่ดิฉันเลือกเรื่องนี้คือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชประสงค์ ให้คนไทยมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน การเลิกทาสยังไงทำให้เกิดแรงงานเสรี ซึ่งช่วยในการดำเนินธุรกิจการลงทุน มีความคล่องตัวมากขึ้นเพราะมีแรงงานเสรี ซึ่งเกิดจากการปลดปล่อยทาสในตลาดแรงงานมากขึ้น อันจะส่งผลให้การลงทุนทางด้านธุรกิจ การค้าและอุตสาหกรรมขยายตัวออกไปมากขึ้น ทำให้ประเทศของเรามีการพัฒนาในหลาย ๆ ด้านจากการเลิกทาส เพื่อน ๆ คงสงสัยกันใช่ไหมคะ ว่าถ้าปัจจุบันเราไม่เลิกทาสจะเป็นอย่างไร แต่ดิฉันคิดว่าระบบเลิกทาสนั้นยังไงก็ต้องเลิกค่ะ เพราะถือเป็นระบบที่ล้าหลังของโลกมาก ทุกประเทศเลิกได้แต่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อจำนวนมาก สุดท้ายนี้ดิฉันภูมิใจในสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงทำสำเร็จคือ การเลิกทาสโดยไม่เสียเลือดเสียเนื้อค่ะ ขอบคุณค่ะ